อ่าสวัสดีครับจากทอเรซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับก็มาตามสัญญานะฮะ แดดร่มลมตกแล้วนะครับ ขณะนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะฮะ มาตามสัญญานะครับ แจกนะครับขอบล้อนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับก็เมื่อวานนะครับก็เป็นบันไซยกขอบ สีทองเข้มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นบันไซสี บันไซสีแดงนะครับขอบเรียบนะฮะอ่า ขนาดขอบล้อก็หนึ่งสี่ศูนย์คูณสิบเจ็ดนะครับ อ่าก็ แจกฟรีนะครับน้องๆเสียค่าส่งเอาเองนะครับค่าจัดส่งหนึ่งร้อยเก้าสิบบาททั่วประเทศนะครับ เหมือนเมื่อวานนะฮะ และผมก็จะแถมสติ๊กเกอร์ร้านไปด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวงล้อกันหน่อย นี่เลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บอ่ะไหน ชัดเลยนี่ สิบเจ็ดคูณหนึ่งสี่ศูนย์หรือหนึ่งสี่ศูนย์คูณสิบเจ็ดนะฮะ บันไซนะครับตัวนี้ก็ สภาพใหม่นะฮะคลิปเลยนะครับ เรียกได้ง่ายๆนะครับเป็นของใหม่นะฮะ นี่ แจกนะครับ อ่า ช่วงนี้นะครับโปรโมทบันไซหน่อยนะฮะนี่ นะครับผม ก็ สนใจก็ทักมาเลยนะครับแจกฟรีนะครับค่าจัดส่งน้องๆออกเองนะครับ มีคู่เดียวนะครับเมื่อวานมีสองคู่นะครับแต่เมื่อวานก็ แจกไปแล้วนะครับ คู่หนึ่ง วันนี้ก็เหลืออีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ จะแจกอะไรก็คอยติดตามชมกันใหม่นะครับอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ได้ดูคลิปนี้แล้วก็รีบๆเลยนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ
Baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stop.